สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูก็มาสรุปเนื้อหาสาระประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับ หัวข้อที่คุณครูจะนำมาสรุปวันนี้ก็คืออาณาจักรทวารวดี อาณาจักรทวารวดี เจริญเติบโตขึ้นนะครับ ในพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก ลักษณะที่สำคัญของโบราณคดีทางทวารวดีก็คือศิลปะนะครับ หรือที่เรียกกันว่าศิลปะแบบทวารวดี เมืองสำคัญที่พบ ศิลปะแบบทวารวดีก็คือเช่นเมืองอู่ทอง เมืองอู่ทอง เมืองละโวหรือลพบุรี และก็เมืองนครชัยศรี กำเนิดทวารวดีก็หรือหลักฐานที่สำคัญนะครับ ที่มาและหลักฐานเกี่ยว เกี่ยวข้องกับอาณาจักรทวารวดี ค่อนข้างชัดเจน ทางด้านหลักฐานโบราณคดีและก็เอกสารโบราณแสดงถึงความเชื่อมโยงของอาณาจักรทวารวดี กับแม่น้ำเจ้าพระยา สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราค้นพบนะครับ ที่เขาเอามาเป็นตัวอย่างก็คือเหรียญเงิน จากแหล่งโบราณคดีเมืองโบราณอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็เมืองระโว แล้วก็สิงห์บุรีนะครับ ส่วนในภาพหน้า หกสิบ ก็จะเป็น พระพิมพ์จากเมืองคูบัวหรือราชบุรีนะครับ ที่เขาเอามาเป็นตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะครับ ปัจจัยที่สำคัญที่ก่อให้เกิดพัฒนาการทางด้านต่างๆของอาณาจักรทวารวดีเขาแบ่งเป็นสองปัจจัยนะครับหนึ่งก็คือการขยายตัว การขยายตัวการผลิตของชุมชนหรือพื้นเมือง ทวารวดีเกิดขึ้นท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางด้านประวัติศาสตร์และชุมชนโบราณทั้งทำเลที่ตั้งของอาณาจักร ก็ได้พัฒนาเนื่องจากทวารวดีก็มีความอุดมสมบูรณ์มีของป่ามีเหล็กมีทองแดงมีข้าว อะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็คือปัจจัยแรกนะครับปัจจัยที่สองก็คือการขยายตัวทางด้านการค้าทางทะเลทวารวดีก็มี อาณาเขตติดต่อกับลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะครับทำให้เหมาะในการค้าขายส่วนค้าขายกับใครก็คือจีนแล้วก็เวียดนามซะส่วนใหญ่นะครับ ขอบเขตการเผยแผ่ รูปแบบศิลปะของทวารวดีรูปแบบศิลปะ มีการ เผยแผ่ทั่วหลายในภูมิภาคต่างๆของไทยแสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการระดับท้องถิ่นหรือภูมิภาค เรียกว่าวัฒนธรรมแบบทวารวดี อยู่หลายแห่งนะครับ สิ่งที่ เราได้เห็นก็คือเป็นถ้วยชาม นะครับเป็นภาพพิมพ์เป็นตราดินเผาหรือตุ๊กตา นะครับ บริเวณนะครับบริเวณทางด้านแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็จะพบที่เมืองอู่ทองเมืองนครชัยศรีเมืองคูบัวแม่กองแล้วก็เมืองละโวหรือจังหวัดลพบุรีนะครับส่วนทางด้านตอนเหนือก็จะพบที่ ฟ้าแดดสงยางนะครับบริเวณ ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะเป็นฟ้าแดดสงยางหรือกาฬสินธุ์ กันทรวิชัยและข้อเมืองจำปาสี ส่วนบริเวณ ลุ่มน้ำปิงตอนล่างนะครับก็จะพบที่ อาณาจักรหริภุญชัยหรือจังหวัดลำพูนนะครับแล้วก็ทางทางใต้ก็จะพบที่ สุราษฎร์ธานีปัตตานีแล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับ คุณครูก็ ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับอาณาจักรทวารวดีส่วนวันต่อไปเราก็จะเรียนอาณาจักรละโวกันนะครับยังไงก็ขอสวัสดีครับ